ต่อไปนะครับขอเชิญพันธุ์บทดเอกทวีจอดต่องครับกับเรียนท่านประธานรัฐสภาท,ที่เคารพผมพันธุ์เอรกทวีสอดส่องสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบชีดและชื่อพรรคประชาชาติในฐานะสมาชิกรัฐสภาผมขออภิปรายสนับสนุน ร่างรัฐธรมนูญแห่งราชอนะาจักรไทยแก้ไขเพิ่มเติมฉบับทีุุ่ธศักราชของทั้งสามร่างเพื่อจะนำไปสู่เปิดประตูสู่การจัดทำรัฐธรมนูญใหม่จากคำวินิจัยของศารรัฐธรมนูญที่18ทับ2 5 6หลงวันที่10กันยายน2568วินิจฉัยว่า ภายใต้รัฐธรรมนูนแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช2560รัฐสภามีอำนาจิเริ่มหรือแสดงความต้องการเพื่อจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้แต่ต้องให้ประชาชนออกเสียงประชามติให้ความเห็นชอบว่าสมควรมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่เสียก่อนทั้งนี้การจัดทำ ร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ต้องเป็นไปตามบทบัญญัติหมวดที่15การแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญซึ่งรัฐสภามีอำนาจแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญได้แต่รัฐสภาไม่อาจให้ประชาชนเลือกผู้ร่างรัฐธรรมนูญได้โดยตรงและการจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ต้องมีการจัดให้ออกเสียงประชามติสาครั้ง ได้แก่รั้งที่หนึ่งให้ประชาชนออกเสียงประชาวติว่าสมควรมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ครั้งที่สองให้ประชาชนออกเสียงประชามติเกี่ยวกับการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ว่ามีวิธีการเนื้อหาที่สำคัญอย่างไรครั้งที่สามภายหลังรัฐสภาจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เสร็จแล้ว ให้ประชาชนออกเสียงประชามติว่าเห็นชอบกับร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่อันหนึ่งการออกเสียงประชามติครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองอาจดำเนินการพร้อมกันในข่าวเดียวกันได้ที่ผมอยากจะทบทวนคำวินิจฉัยของสารรัฐมนูลวันนี้สารรัฐมนูลได้ยืนยันหลักพื้นฐานในระบอบประชาธิปไตยว่าอำนาจอธิปไตย เป็นของปวงชนชาวไทยวันนี้พวกเรารัฐสภาจะทำภารกิจสำคัญในประวัติศาสตร์การเมืองไทยว่าได้มาร่วมกันริเริ่มหรือแสดงความต้องการในการจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่อยากให้รัฐสภาในที่นี้โดยเฉพาะสมาชิกสภาผู้แทแนราษฎรการจัดทำรัฐธรรมนูนใหม่ สภาชุดยี่หไม่ใช่เป็นผู้จัดทำเพราะสารรัฐนูลได้เขียนไว้แล้วว่าการจัดทำรัฐนูลเป็นอำนาจของรัฐสภาซึ่งถ้าสี่เดือนมีการยุบสภาก็การเลือกตั้งของสมาชิกสภาผู้แทนรัฐฎรชุดยี่ซึ่งเราไม่รู้ว่า คณะผู้ร่างจะไปเสร็จถึงตอนนั้นหรือไม่มท่านประธานที่เคารพครับครั้งนี้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของประเทศไทยที่จะมีประชาธิปไตยโดยตรงโดยจะทำประชามติการทำประชามติก็คือการสอบถามเจ้าของอำน,นาจทิปไตยโดยตรงซึ่งปกติต้องเป็นคำถามไม่ซับซ้อนหรือ เป็นประเด็นในคำถามที่ไม่ควรจัดให้เกิดความสับสนซึ่งที่กังวลก็คือจะมีการพูดว่าจะมีการทำประชาิมติเรื่องควา,ามมั่นคงซึ่งอันนี้มันเป็นคนละประเด็นท่านประธานครับประเทศไทยเราได้เคยผ่านทำประชามติรัฐธรรมนูญมาสองครั้งคือครั้งที่หึง รัฐธรรมนูน2,550ส่วนรัฐธรรมนูน2,540ไม่ได้ทำประชามติแต่เป็นรัฐธรรมนูนที่ทุกคนบอกว่าดีที่สุดแต่ใช้ได้9ปีปี49ถูกยึกดอำนาจฉบับที่2ปี2,550ได้มีการทำประชามติซึ่งผลการทำมติ57.81%เห็นชอบ 42.19ไม่เห็นชอบแต่รัฐมนูนที่ผ่านประชามติก็มีอายุเพียง6ปีกว่า,วาหรือ7ปีผลเอกประยุทธ์ก็มาฉีกรัฐมนูนต่อมารัฐธนนรมนูญ2550 2 5ก0ก็ได้ทำประชามติซึ่งผลการทำประชามติพบว่า61 3.5%เปอร์เซนเห็นชอบ3.8.65%ไม่เห็นชอบแต่รัฐธรรมนูนปี60ที่จะมีการจัดทำใหม่ครั้งนี้ยังไม่มีใครมายึดอำนาจเพื่อฉีกรัฐธรรมนูญอันนี้ถือว่าประเทศไทยได้เดินทางมาผลลัตที่สำคัญอย่างยิ่งผมอยากให้เพื่อนสมาชิกรัฐสภาได้เกิดความภูมิใจท่านประธานครับ ผมอยากจะไปทวนการทำประชามติเมื่อปี2,559หรหรือรัฐมนูล60เดือนสิงหาพบว่าจังหวัดภาคใต้5จังหวัดมีผู้รับร่างรัฐธรมนูญสูงสุดผมจะอ่านคร่าวๆคือชุมพรเห็นชอบ90%น์ครศรีธรรมราชเห็นชอบ88%ภูเก็ตเห็นชอบ 88%สุราษฎร์เห็นชอบ87%และนองเห็นชอบ87%แต่จังหวัดที่ไม่รับร่างรัฐธนูญก็เป็นภาคใต้คือจังหวัดปัตตานีท้ายสุดเห็นชอบแค่35%แต่ไม่เห็นชอบถึง65%เศรษอันดับสองจังหวัดนาราธิวาส เห็นชอบเพียง36เซและอันดับ3เป็นยะโสธรและมุกดาหารไม่เห็นชอบและอันดับ5เป็นยะลาเกิดอะไรขึ้นกับการทำประชามติท่านประธานที่เคารพครับวันนี้ก่อนที่เราจะไปพูดถึงความจำเป็นต้องจัดทำรัฐบรูญใหม่ผมได้พูดถึงการทำประชามติแล้วรัฐมนรี60ูเนี่ย ใช้มา8ปีผ่านการเลือกตั้งสองครั้งครั้งแรกเมื่อวันที่24มีนาคม2562พักพลังประชารัฐไม่เสียหายนะครับที่มีพลเอกประยุทธ์กันโอชาหัวหน้าคณะทหารที่ยึดอำนาจเป็นพักที่ได้อันดับสองได้เป็นนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์สามารถอยู่ในรัฐธรมนูญฉบับ ปี2,560 4ปีอย่างเหมือนว่าไม่มีอะไรสะทกสถานเพราะว่าขณะนั้นเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านที่ให้สวอชุดที่แล้วที่รับแต่งตั้งทบเอกประยุทธ์อยู่ต่อ5ปีเราจะเห็นเรื่องที่พักฝ่ายค้านยื่นต่อองค์กรอิสระมากมายพอผลออกมาก็เต็มไปได้วยเสียงแท้สอง แต่พลเอกประยุทธ์ก็อยู่ได้สุดท้ายเหลืออีวาไม่กี่วันท่านก็ยุบสภาเพราะต้องการเหตุให้สอสอมีเวลาย้ายพักได้เร็วขึ้นเพื่อจะมาการเลือกตั้งต่อมาการเลือกตั้งครั้งที่สองคือเมื่อเดือนพฤษภา2566ก็เช่นกันพักที่ได้อันดับหนึ่งคือพักอนาคตใหม่หรือพักประชาชนขณะน,นี้ ไม่ได้เป็นรัฐบาลแต่พักเพื่อไทยซึ่งเป็นพักอันดับสองได้เป็นรัฐบาลท่านประธานครับเกิดวิกฤตที่ไม่หาไม่สามารถจะหาคำตอบอะไรได้พอมีคำถามก็ร้อยคำตอบก็พบว่ารัฐธรรมนูญเลือกตั้งครั้งที่สองวันนี้มาเป็นเวลาสองปีมีนายกรัฐ่มตีไปแล้วสามคน สองคนแรกได้ถูกสวนะฮะสวในที่นี้ได้ยื่นต่อสวคนแรกเนี่ยเป็นสวชุดเก่านะคนที่สองเป็นสวชุดปัจจุบันได้ยื่นต่อสารรัฐธรรมนูญและสารรัฐธรรมนูญก็สั่งให้สิ้นสุดท่านประธานครับดังนั้นในวันนี้ผมจึงคิดว่า ได้มีการทำลายหลักประชาธิปไตยอย่างมากเพราะทุกคนมีต้องการความเสี่ยงที่อยากจะจัดทำรัฐนูนใหม่โดยปรากฏการ MOA ที่เป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยที่แบบพิลึกโดยผู้ที่ฝ่ายค้านเสียงข้างมากก็เกจตนา ที่ไม่ต้องการให้รัฐบาลนี้ไปบริหารประเทศแต่ไปเพื่อแก้รัฐมนูญวันนี้นะครับเช่นกันครับฝ่ายรัฐบาลที่เป็นปัจจุบันวันนี้มีการประชุมคลรมอยู่ข้างบนก็บุญหล่นทับได้เป็นนายกรัฐมนตรีได้เป็นรัฐมนตรีซึ่งอันนี้ผมจะขอบอกว่ารัฐบาลชุดนี้ เป็นรัฐบาลภายใต้อานัดมอบหมายแล้วกันซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญเพราะต้องไม่อาจจะผมอยากอาจจะพูดจากเองใจนิดเนื่องจากว่ารัฐบาลมีคนเข้าใจว่าจะมีความสนิทกับสอวอรประมาณร้อยสามสิดคนหรือสองในสาของสองรคนที่ ในการแก้รัฐมนูญตามมาตรา2-5-6เราจําำเป็นจะต้องมีเสียงสวหนึในสหรือ66คนดังนั้นวันนี้จึงถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ผมได้ยินเพื่อนสอวว่าเราไม่ควรคืนทางตันไปให้ประชาชนแต่เราอยากมอบมรดกที่ดีให้กลับไปสู่ประชาชน ท่านประธานครับผมอยากจะเรียนท่านประธานผ่านไปยังพี่น้องประชาชนว่าแปปีที่ผ่านมารัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันของเราเนี่ยมีโครงสร้างที่ผมเรียกว่ามากเกินไปอันต่อมาก็น้อยเกินไปอันต่อมาก็ไม่มีเลยที่มากเกินไป ก็หนีไม่พ้นอปกติรัฐธรรมนูญเนี่ยจะมีรัฐธรรมนูญรัฐสภาและรัฐบาลแต่ในรัฐธรรมนูญปี60เนี่ยมีรัฐอิสระซึ่งที่มีมากเกินไปก็ผมก็เรียนว่าวุฒิสภาองค์กรอิสระและองค์กรตุลาการสูงเกินไปจนสามารถชี้ชะตากรรมของพรรคการเมืองฝ่ายพรรคการเมืองหรือ ที่ประชาชนเลือกมาได้ที่น้อยเกินไปคืออำนาจของประชาชนอำนาจของพรรคการเมืองรัฐบาลเสียงข้างมากถูกจำกัดไม่สามารถที่จะบักดันนโยบายที่ไปหาเสียงกับประชาชนได้ควจริงนโยบายต้องเหนือสิ่งอื่นใดแต่ว่าไปหาเสียงแล้วก็ไม่สามารถทำได้ที่ไม่มีเลยก็คือเราไม่มีกลไกการตรวจสอบกองทัพ องค์กรอิสระหรือการปฏิรูปสารในหมวดปฏิรูปไม่พูดถึงสารสักคำหนึ่งและองค์กรอัยการทั้งที่หน่วยงานพวกนี้ใช้งบประมาณปีและจำนวนมากแต่กลับไม่มีการตรวจสอบความโปร่ปงใสหรือความรับผิดชอบผลลัพธ์ที่ตามมาคือทำให้ประเทศอยู่ภายใต้กติกาไม่สมดุลระหว่างอำนาจของประชาชนกับอำนาจชนชั้นนำ ประชาชนเกิดความรู้สึกว่าการเมืองการปกครองเป็นเรื่องของชนชั้นนําและองค์กรอิสระไม่ใช่เรื่องของประชาชนเสียงของประชาชนจะมีความหมายแต่วันเลือกตั้งเสียงของตนไม่มีความหมายมีความเหลื่อมล้ําในเรื่องคุณาภาพชีวิตด้านปัจจัยสี่ไม่ว่าจะเป็นอาหารที่อยู่อาศัยเครื่องดูดหม่มยารักษาโรคด้านสิทธิเสรีภาพ ด้านความเสมอภาคความยุติธรรมและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์รวมทั้งมีความเหลื่อมล้ำเชิงพื้นที่ระหว่างเมืองกับชนบทถ้าจะกล่าวเรื่องอำนาจมากเกินไปนี้คงเ,เราจะพบว่าเราจะมีคำหนึ่งคือมาตรฐานทางจริยธรรมที่ค่อนข้างเป็นนามประธรรมสูงสามารถ ที่จะตัดสิทธ์วันนี้ทราบว่ามีเพื่อนสมาชิกของพวกเราหลายคนก็ถูกตัดสิทธิ์ไป6คนนะฮะแล้วก็สุดท้ายเมื่อในปีกว่าสองปีนี้ก็นายกทันดีก็โดนสวออส่งเรื่องไปให้สารรัฐนูนก็ตัดสิทธิ์ไปท่านประธานครับเราจำเป็นต้องคืนความสมดุลให้กับ ประชาชนซึ่งที่ผมอยากจะยกตัวอย่างเนื่องจากว่าจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้ไม่รับร่างรัฐธรรมนูนขนาดนั้นเราก็พบว่ารัฐธรรมนูญฉบับ,บ,บนี้ถ้าเกิดขึ้นมาจะมีผลกระทบกับคุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างร้ายแรงได้แต่ผลกระทบทางด้านศาสนาซึ่งพี่น้องจังหวัดชายแดนภาคใต้จะมีพิติที่ผูกพันกับวัฒนธรรมศาสนา ผลกระทบด้านการศึกษาผลกระทบด้านสาธารณสุขผลกระทบด้านกเกษตรผลกระทบในด้านการปกครองส่วนท้องถิน่นผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจและผลกระทบต่อการเมืองการปกครองผมยกตัวอย่างซึ่งอาจจะยกได้ไม่หมดเช่นผลกระทบด้านการศึกษาในรัฐธรรมนูญปี40และ50นั้นเขียนไว้ว่าบุคคลย่อมมีสิทธิ์เสมอกัน ผมอยากให้จับคำว่าสิทธิ์เสมอกันในการรับการศึกษาขั้นพื้นฐานการศึกษาขั้นพื้นฐานก็ม .6 หรือปวชไม่น้อยกว่า12ปีไม่น้อยนะครับที่รัฐจะต้องจัดให้อย่างทั่วถึงและมีคุณภาพโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายแต่พบว่ารัฐธรรมนูญปี60เนี่ยมาเขียนว่ารัฐต้องดำเนินการให้เด็กทุกคน ได้รับการศึกษาเป็นเวลา12ปีไม่น้อยกว่า12ปี12ปีดังนั้นแต่ตั้งแต่ก่อนวัยเรียนจนจบภาคบังคับภาคบังคับคืออะไรครับภาคบังคับก็ม3การศึกษาขัาน้นพื้นฐานก็มอ6อย่างน้อยการศึกษาต่ำไป3ปีนะครับซึ่งเราก็จะพบว่าวันนี้ด้วยความไม่มีสิทธิ์เสมอกันด้วยความไม่ทั่วถึง ด้วยความไม่มองในมิติเรื่องการศึกษาเราจึงพบว่าเรามีข้อมูลคนดอบเอาเพราะว่าไม่ทุนหน้าอยู่กองทุนเสมอภาคการศึกษาว่าในนอกระบบนี่เก้าแสนแล้วที่เสี่ยงก,การจะออกอีกสองล้านสองรวมที่เห็นได้ชัดที่สุดคือในเรือนจำเราพบว่าเรือนจำปัจจุบันมีผู้ต้องขังประมาณ2องแสน ประมาณ200,002ถึง2 0 3มีการศึกษาฝ่าภาคบังคับเพราะรัฐบาลไม่เคยคำนึงเนื่องจากรัฐธรรมนูญไม่เขียนเวลาหน่วยต่างๆก็จะไปให้มีการศึกษามากก็ไม่มีคนไม่มีการศึกษาก็คือเป็นการต้องไปอยู่ในเรือนจำนี่คือเราไปเช็คอายุ18ปีดังนั้นผมจึงคิดว่าความเหลื่อมล้ำในทางด้านกเกษตร ในรัฐธรรมนูญฉบับก่อนๆน,นั่นนะ่ะเขาจะเขียนเลยว่ารัฐต้องอุ้มชูเกษตรกร,กรโดยเฉพาะในเรื่องผลผลิตเนี่ยต้องขายให้ได้ราคาสูงแต่ในรัฐธรรมนูญปัจจุบันมาตรา73เนี่ยเขาบอกให้เกษตรกร,กรไปขายในตลา,ตลาดตลาดคือยิ่งถูกยิ่งดีคุณกําลังผลักเกษตรกร,กรให้ไปอยู่กับตลาดแล้วที่ซ้ําร้ายเจ็บปวดที่สุดเกษตรกร,กรไม่มีที่ทํากินจํานวนมาก แต่รัฐธรรมนูญฉบับนี้ไม่เอื้อไปช่วยนะครับอันนี้ก็ที่สําคัญก็คือในช่วงมีรัฐธรรมนูญปี6-2มาเนี่ยไปทวงคืนผืนป่าสีา่หมื่ากดีจากชุมชนประมาณหมื่นฝ่าชุมชนท่านประธานครับในเรื่องเศรษฐกิจเมื่อเรามีวินัยการเงินการคลังขึ้นมาแล้วก็ยังมีการที่จะแถลงนโยบายมียุทธศาสตร์ชาติจึงทำให้เกิดการ จะพัฒนาเศรษฐกิจก็ยากเพราะวินัยการเงินการคลังยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยเรื่องใช้กับคนหลายโอกาสคนไม่มีเงินแต่คนที่เป็นข้าราชการเป็นนายทุนเป็นผู้มีอำนาจจะเดินพาเลตไปในงบประมาณเราจึงจะเห็นว่าตั้งงบประมาณที่เป็นงบปกติหรืองบรายจ่ายประจำเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจนภาษีทั้งหมดก็อยู่ในกองนี้ ส่วนงบในการลงทุนก็น้อยลงน้อยลงและที่สำคัญทุกคนก็เดินไปเรื่องนี้ก็คือมีระบบที่เรียกว่าเสือนอนกินหรือสัมปทานประธานโทษครับผมได้ดูหลายบริษัทแต่ว่าเพื่อไม่ให้เป็นการหมิ่นประมาทแม้บริษัทชิโนไทยของท่านนายกก็สามารถมีสัญญากับรัฐเนี่ยสามแสนห้าหมื่นล้านอันนี้คือเมื่อไปต่อดูสัญญาเรง้นหลัง,ลงคือระบบนี้จึงทำให้ระบบเศรษฐกิจเรา เติบโตได้ยากนะครับท่านประธานครับนอกจากนี้ผมคิดว่าตัวอย่างคงจะไม่ยกเพิ่มแต่อยากจะกาบเรียนว่าวันนี้เราเดินทางมาถึงอดีตเป็นบทเรียนแต่ปัจจุบันและอนาคตเป็นความรับผิดชอบของเราเราเดินทางมาถึงที่จะมีการทำประชามติการทำประชามติครั้งนี้ ผมคิดว่าเป็นการทำประชามาติที่จะไปสอบถามประชาชนซึ่งผู้ร่างรัฐธรรมนูญอยากจะทำความเข้าใจทั้งสามร่างผมคิดว่าถ้ารับไปแล้วเดี๋ยวรอบแรกไปถามว่าจะมีรัฐธรรมนูญใหม่หรือไม่แต่รอบที่สองเนี่ยคือวารละหนึ่งที่เราจะมาดูกันทั้งสามร่างว่าจะทำอย่างไรเพื่อไม่ให้สะดุดทางไปไปขัดกับ คำวินิจฉัยของศาลจะทำอย่างไรที่ไม่ไปแต่หมวด1ห,หมวดสองแล้วก็จะทำอย่างไรที่จะให้เจ้าของอำนาจอธิปไตยเนี่ยเขาได้รู้โดยเฉพาะในวาระที่สองเนี่ยเขาให้บอกวิธีการเนื้อหาและตอบทำให้กับประชาชนชัดเจนดังนั้นความสำคัญที่สุดผมคิดว่ากรรมธิการที่ตั้งเนี่ยไม่ควรใช้เวลาเกิน45วัน ครับรท่านประธานแล้วก็พยายามทําเนื่องจากว่าเราไม่รู้ว่าในเวลาที่เหลือจะนานแค่ไหนแล้วทําร่างที่สองที่จะไปถามประชาชนที่ครั้งหนึ่งรับครั้งสองรวมกันได้อันนี้จะเป็นจะเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์มากท่านประธานครับมีคําถามว่าวันนี้ <S <S <ings> <S เกี่เวลา เราต้องการรัฐธรรมนูญที่ดีรัฐธรรมนูนที่ดีไม่ใช่เราไปลอกเรียนเอาจากต่างประเทศมาวันนี้รัฐธรรมนูนทั้งหมดเราลอกเรียนสิ่งดีๆมาจากต่างประเทศแต่รัฐธรรมนูญที่ดีต้องสามารถตอบสนองบริบทของคนไทยและสามารถตอบรับควา,ามเป็นสากลได้รัฐธรรมนูญที่ดีจะต้องมีการแบ่งปันทรัพยากร ซึ่งเป็นทรัพย์สมบัติของแผ่นดินให้กับประชาชนโดยเฉพาะในรัฐธรรมนูญที่ผ่านมาเราไม่ได้พูดเรื่องเศรษฐกิจเลยเราไม่ได้พูดถึงมิติทางเศรษฐกิจที่ประชาชนคนเล็กคนน้อยไม่มีทุนไม่มีการดําเนินการซึ่งรัฐธรรมนูนในหลายประเทศเนี่ยเขาจะมีสิทธิมนุษย์ดังด้านเศรษฐกิจจะประกาศว่าไม่ให้ใครต้องมีความยากจนไม่ให้ใครอยู่ได้ วันนี้ครับจากกเรียนเพื่อนสมาชิกครับวันนี้รัฐธรรมนูญที่ดีที่สุดเรายัางไม่ได้ล่างและเรากำลังจะล่างเช่นกันครับเมื่อเรายัางไม่ได้ล่างรัฐธรรมนูญที่ดีที่สุดก็ยังไม่ได้เกิดและกำลังจะเกิดซึ่งการจะเกิดได้อยู่ที่พวกเราที่จะเปิดประตู แล้วไปเชื่อมต่อให้พี่น้องประชาชนได้ร่วมกันแสดงความเห็นแล้วก็มาอยู่ในร่างรัฐสนูลซึ่งรัฐสภาชุดนี้คงไม่ได้จำนวนหนึ่งอาจจะกลับเข้ามาอีกจำนวนหนึ่งไม่ได้กลับเข้ามาคงไม่ได้จัดทำรัฐธรรมนูญที่ไปถึงวาระสามแต่ผมเชื่อมั่นว่าระบบการเลือกตั้งที่จะมีหลังจากนี้4เดือนหรือ3เดือนกว่า ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยจะได้สมาชิกเข้ามาแล้วก็ผมก็คิดว่ารัฐบาลชุดหน้าก็ไม่ควรอยู่นาน <c oughs> เมื่อมีการร่างรัฐธรรมนูญเสร็จแล้วก็ควรยุบสภา,าเพื่อให้ใช้รัฐธรรมนูญใหม่จึ่งเราได้อยู่ในภาวะที่เรียกร้องโหยหามานานครับผมจึงขอสนับสนุนอา่าร่างรัฐธรรมนูนแหน่งราชนะจาจักรไทยแก้ไขเพิ่มเติมพศพุทธศักราชที่แก้ไข มาตา256แล้วเพิ่มหมวด15บทับหนึ่งของทั้งสามางครับขอบพระคุณมากครับ